สบายดีพี่น้อง
เอากินใส่
ดัวม่วงก็ว่า ญาติเอียง
มา
<laughs>
มาเห็นบอก
น้องแคนกับ น้องแนน เฮ้ยเอื้อยตัวสื่อยังเฮ้ย
มาตัวทู
แนนบ่เฮ้ย
อย่างไรครับว่าฮักอันได้ที่ทราบ อันนี้ลูกงัวลูกนะสแกน
ตัวอยากได้บ่เฮ้ยตัวอยากได้บ่ แคน
หนักนี่ ให้กัน
แคนมานี่สิหันมาดูสิสัมภาษณ์นี่ หาม อยากได้งัวเป็นของตัวเองอยู่ บ่
แดง ไอ้ควาน ควานลูกก่อน นางเขาแล้ว ขอลูกหกนางเขาแล้วนางเปนะเอารถออกมาก่อน
เอานั่งรถนั่งรถ
อืม
ดำ
สบายดีป่าลุงนะลูก กินบ่
สบายดีป้าลุง
สบายดีป่าลุง เบิดทุกผู้ทุกคน
มา
ไปหาลุงนะ
มานำลุงไว้
เขาอีก
มันแหน่นท้อง
โดย
มึงดูผูท้องมันอ่ะจนแข็งเบิด
น้องเอี้ยงกับน้ำห่วงอยู่
โดย โดย มื้อนี้ก็ได้มาเกี่ยวเขาเนาะน้องแคนมาเกี่ยวเขาซอยลุง
มาเกี่ยวกับซอยลุงพี่น้อง
น้องแคนมายังสัก
โดย
แคนหน่อย
แค้นจะมายัง
ตอบไหม
มากิน มากินน้ำลุง
เอื้อยพนนะ
มากินน้ำลุง
วะ แมนบ่
เขาบ่บ่ลงเกี่ยว
แมนอยู่บ่ลุงว่า ฮะ ตอบลุงหน่อยกว่า
แม่นอะไรบ่เฮ้ย
แมนอยู่
อยากได้อยู่อยากได้อยู่งัวน่ะเลยเฮ้ยแคน หึ ตอบนะแม่
ตอบป่านะไหม
มามาอีกแล้ว
ตอบไหม
นำลูกแล้วมันห่วงลูกมัน
ใส่ออกแล้วพี่น้อง มันยังห่วงลูกมันอยู่
ห่วงลูก ห่วงไหนนี่คือสักกะโยงคงเคงอยู่แถวนี้เฮ้ย บ่ นั่นๆๆ
ไอ้ย ดึงไป
เอาเด้อ
มันหู เดแม่มัน
นำลูก
ตัวนั่น ได้ตัวตัวนั่น เขาว่ามันเป็นมันเออตอนสืบอีกนะ มึงมาจิกกูยังก่อเอี้ยง
ห่วง
เขาว่า เขาว่ามันเป็นมันมาแล้วเอามาสืบมาเลี้ยงพอ ได้ตัวนี้ออกมา
ตอบลุงนะแม่ลูกตอบป้านะแม่
อยากได้อยู่ หึ
ลม
โดย
โดยดังๆ
น้องแคนอยากได้งัวเลี้ยง
อยากได้จักโต อ้าวอยากได้สองโตว่ะซาน
โอ้ยเชียกได้หลาย
ป๊าด
<laughs> เอาตัวหนึ่งไปย่างเฮ้ยแล้วก็
เอาตัวหนึ่ง
ไปมันก็ได้ลูกก็เป็นสอง
โดย เอาตัวหนึ่งเนาะ
อันยืนนี่ยืนนี่นี่
คุ้มให้พอเร็วเอาเงินแม่มาเติมงัวเด้อไปจ่ายค่างัวนำลุง
อื ม
บอยเพิ่นว่ามื้อเช้า
<laughs> อยากได้งัวเลี้ยง
นี่เด้นี่มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้นี่
โดย
สองพัน
ป้าเนาะผาเงินมาให้น้องแคนไปตื่มกันซื้องัวว่าซั่น
โดย
สองพัน บาทป้าทาง
ยาย
สมุทรปราการเนาะ
ขอบคุณคุณยายเลยลูก
ขอบคุณแม่ลูก
ขอบคุณหลายเด้อยายเด้อ
ขอบคุณ อืม
นบมือลูก
ที่พาเงินมาให้น้องแคนไปตื่มซื้องัวเนาะ
โดย เงินก็
เงินฮอดมือน้องแคนแล้วเด้อป้าเด้อ
เงินก็ฮอดมือน้องแคนแล้วที่ว่าผู้ขาก็ได้รับเอาแล้วกับลูกแล้วก็ลุง
อ๋อ
สองพันบาทเนาะไปตื่มกัน
บอย ที่ว่าเอาไปตืมงัว
ซื้องัวน้องแคนอยากได้งัวสองโต
ยืนดีๆยืนตรงๆยืนตรงๆลูก
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อที่ว่าช่วย
ยืนตรงๆ
ลูกหลานลูกหลานจะได้งัวเลี้ยงเพิ่นว่าหญ้าในนาเฮาคือหลายแท้เพาะมีแต่งัว
แม่น เกี่ยวข้าวออกแห่งกันเนาะ
เลี้ยง โดย
งัวนั่นงัวที่เห็นน่ะบ่แม่นว่าเลี้ยงอัน
และ
เลี้ยงเอาก็จริงแต่ว่าเป็นของพ่อบ่ได้แม่นครอบครัวลูกหก
เป็นของพ่อบ่แม่นครอบครัวผู้ค้า
อ่า
ของ
อืม
เอามาปล่อยไว้น่ะเป็นของพ่อเพิ่นเป็นของปู่นี่
พ่อผู้ค้า ทุนตั้งไว้กำไรปันกันเฮาก็เลี้ยงได้สองปี
อืม
เฮาก็ได้ลูก สองโต
อืม
เพิ่นก็ได้ แล้วก็ ผู้ค้าก็บ่มีงัวเนาะก็ญ้อนว่ายากจนนี่แหล้วผู้ค้าก็
โดย ทุกข์ยากเนาะ
ลูกหลายคนโดย
ทุกข์ยาก
ก็ทุกข์ยากบ่
บ่มีเรือนบ่มีซานดีแต่มีไร่มีนา
มีเรือนมีซานแล้วก็ใครแน่แต่ว่า
ของพ่อของแม่ไว้ให้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เพิ่นได้นาให้ปันให้พอได้เฮ็ดสู่ลูกกิน แล้วก็บ่กุ้มลูกผู้ค้าก็ลูกหลายคนที่เงินก็มอบให้ลุงบอยให้ซื้องัวให้น้องแคน
<laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อป้าเด้อ
ถือไว้เองบ่
หลายๆเด้อ
บ่
ให้อยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยป้าทางสมุทรปราการเนาะ
ถือไว้เองบ่ สิให้ไผถือ หือ
เจ้า
ให้ลุงถือให้ไว้โฮมไว้ซื้องัวว่าซั่น
โดย ขอขอบพระคุณหลายๆเด้
เป็นเท่าใดละบัดนี้นะเก้าพันห้า
อป้าลุงเบิดสุข
หนึ่งหมื่น
คน
หมื่นเอ็ดห้าร้อย
ที่ได้มา ช่วยเหลือในครอบครัวผู้ค้าขอให้อายุมั่นยืนกำลังพลังเด้อให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแรง
ขอบคุณครับยายเร็วๆลูก ขอบคุณหลายๆเด้อยายพู้น ที่ฝากเงินมา
ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อปรารถนาสิ่งใดขอุให้ได้สิ่งนั้นเงินคำมันหลั่งไหลมาหาหมู่เจ้าเด้อเบิดสุผู้สุคนทั้ง
สาธ
พ่อที่ว่าเมตตาที่ว่าได้มาช่วยเหลือเบิดทุกคนนั่นแหละทั้งลุงบอยพร้อมแล้วก็ทีมงานลุงบอยเนาะผู้ขาก็บ่จื่อชื่อ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อคุณยายอุ๊ย
มีแต่ว่าขอบพระคุณเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละทุกทั่วประเทศที่ว่าได้มาช่วยเหลืออุปถัมภ์ชู
มันขาดแต่เก่าบ่ เออ สายแดกมันมีอยู่บ่วะ
ในครอบครัวผู้ค้าผู้ขาก็ดีมุกดีใจหลายๆที่ว่าลูกว่าเอออยากได้งัว
มีอยู่แล้ว
คุณอาขาดยากตัวเลยแบบว่า
เพราะ ขาก็ ดีมุกดีใจลูก
เอามาเปลี่ยนเด้อ
อยากได้งัวเนาะ
เอาเอาไปให้เจสายแดกมันนั่นติด
โดย
ก็ดีใจหลายๆผู้ขาจนเว้าบ่ออก
<laughs>
อาสาธุให้ร่ำให้รวย
เออ
อันที่จริงนะมื้อวานนี่ครับไปเบิ่งกันแล้วงัวน่ะหักตัวนี้น้อยเองดอก
เด้ อ โด กัดเนาะ
โอ้ยบ่ซ้ำนะซ้ำ
โด
บ่ซ้ำหมอเถิกนะ
อ่า
เท่าไร
หาพันบ่หรือหก
หาพันนะเราบ่ขาย
อื
แต่หกนะก็ว่ามานี่
ม
แต่ว่ามันเป็นงัวเทิก ก็เลยสิหา
บ่แคนอยากได้งัวเถิกติแคน
ก็เลยสิหาเอาตัวแม่ดีกว่าบัดนี้
บ่ เอาตัวแม่
ตกเอาตัวแม่เฮ้ยแล้วก็มันได้ลูกก็ได้ซองล่ะเด้
โดยพอได้ว่ามันออกลูก
แม่นแล้วเอาแม่แพ้ลูกเนาะ
โดย
บ่อนผูกบ่อนเลี้ยงก็เดินกว้างอยู่ ซ้ำสิปล่อย
โดย
เกี่ยวข้าวออกแห่งกะลายเนาะบ่อนผูก
โดย
อีเผือกมามาเขี่ยจะพูดหยังก็บ่เผือก โอ้ย โห
ไผไปเอามาคามนะเฮ้ย
ตัดจอย
นอนเซย
โอ้เซลเซลมาเลย
มื้อนี้ก็น้องแนนแน่แล้วก็
เออก็ลงไปเอาอยู่ผมบ่
ผู้ค้ามาเกี่ยวข้าวซอยลุงบอยน้องแคนมา
อืม เพิ่นลูกสาวเพิ่นก็เกี่ยวข้าวเก่งก็ยังนี่
โดยแล้วก็
น้อยแต่ว่าเก่งขยัน
แม่บ่ได้มาค่าผู้น้อย
แม่บ่ได้มา
เฮ้ยแม่น้องเทนเอาโทรศัพท์ไปให้อันน้องอ้ายในนี่ มันบ่ขึ้นสัญญาณเลย
เพื่อน
เมื่อแล้ว
ปุ้ยแบกมาข้ามมาแล้วพู ซ้ำสิกิน
มันไปกับไผน่ะ
หาคนพี่น้องเอ้ย คลิปน่ะไปถ่ายโลดจังมาตั้งแล้วก็ลง
ขึ้นมามันแรงต่าง
โอ้ย ลงไปแล้วก็ถ่ายโลดมามื้อแรงจังตั้ง
มาเด้อ มาซอยกันหามลงนี่
มาแต่ใช้เฮ้ยอันน่ะเฮ้ย
เดี๋ยวลงมานี่เลย
อืมดับเบิดมาคามใส่ละเอกนะ
คือเอา
มันนุ่งเบิดนะบ่อย
น้องดิน
คือคนละขวดสองขวดไปมา
น้องดินห่างจากจอเฮาไปเฮิงเติบพี่น้องเอ้ย
คือเอาเลย
แต่ต้องเอาไปบดแก้นี่เป็นอะไร
โอ้บ่จะกินกันดอก
เอาไปโลดแล้ว
ไปเมื่อเราบอกว่า
เออ
หยกไปเลยแล้วขนยกไป
ฮะเอามา
อาจจะน้ำแดงแล้ว
แฝดเคยล่ะพี่น้องอ่ะนะ
สบายดีพี่น้อง
ฝากติดตามช่องเพิ่นใหม่เด้อพี่น้องยังบ่ทันตั้ง
ยังบ่ทันตั้ง
กำลังคิดซ่อง
ชื่อกันยังบ่ทันได้คิดสิชื่อว่าในใด กำลังคิดพี่น้อง อย่าลืมฝากกดติดตาม
อย่าลืมฝากกดติดตามเด้อพี่น้อง
เคยหลาชื่อช่อง
วัดเล่า
แม่นแล้ว
ยัง
บ่เอาวัดเจ้าบ่คือหนุ่มๆน้อย
พระเจ้าคือหนุ่ม
ได้หมัก
อ้าวอย่าว่านั่นนั่นติเฮ้ย
เกี่ยวมาสี ได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหันหันมาก่อนเฮ้ย
หันมาดู
อะไร อีนาวอันนี้ ทู ปูค่ะ
มีของใหม่
พี่น้อง
เลย
ขนาดบ่ทันมีซอกนะสาวจอยสิอันดันเลย
ๆใส่ความดันบ่
สาวจอยพร้อมดันเสมอ
ป้าเฮ้ยมด
โพอีนาวอันนี้ ไปพี่น้องลงเกี่ยวเขาต่อจัน เรียบร้อย
มาเขาโจม
ขณะเขาเจ้านั่งหากินอยู่
ยินเอายินเอา ยินกิน
สิก้อยให้ไหมก็มากินนะ มาเอาโลดสิก้อยให้ ร้านไส้ก็เอาบอกกินแจ่วหวานมาจ้ะ พี่น้องเอ้ยมาหอนี่ก็สิได้อำลาพระจากแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดี
มาคันมีก่อน
สามพอลูกสีเมื่ออะไรพี่น้อง
นี่นะนี่มายิงกินนี่
มาไหมน้องแนน
มาดอกคนน่ะบ่ทันแห้งดอก
ชื่อเพิ่นสิเมื่อแล้วก็ห่อมีพัดมีใหายบาดนี้ เออสิอยู่น้ำน้องเขาโรงเรียนอยู่พี่ เออ เพิ่นบ่ได้เมื่อได้เพิ่นสิอยู่เขาโรงเรียนอยู่พี่ เต็มทงเลยเฮ้ย เออ อืม
อ้าว
มีน้ำให้พอนะครับ น้ำเปล่านะ นี่เฮ้ยทงนะเฮ้ยนี่นะ
อะไรลุงบอยให้คาน คาแห้งนะบ่น่ะ
นี่นี่
ลุงบอยนี่
โอ้ย <laughs> นี่นี่แบบมีหู
เย้ ทักมีพี่น้องเอ้ยมันจะน้ำเปล่าแหละน้ำ
น้ำอับอารมณ์ สองขวด
ฮะแค่เกือบเจ้าแล้ว
ไปเมื่อบาดนี้ทุเออ ไป
สวัสดีป้าลุงก่อนลูก
มือจะมา
โชคดี
ป้าอยู่บ่
โอ้มาว่าซั่นโอ้ยมันสิได้จักหมัดเลยเนาะ
มาเหี่ย
ไปว่ามือไปตลาดหนักไปพาไป
ไปบ่เฮ้ย วายกันอยากไปมาแต่เช้า หกโมง
หกโมงจะตื่นลูก เอา
โอ้ยมาบ่ทันดอก
ไปเทนที่
มาบ่ทันดอก
ไปนะ ไปบ่ หกโมงจะมาหาป่าเด้อ
ยันมาบ่ทันดอก
เออก็ได้กัน แปดโมงจะมากิน
ป้าสิซื้อมาตัดถา
โอเคบ่
โอเคขึ้นรถเมื่อเลย
เคยกินอยุบปลาหมึกน่ะ ฮะ
ตบป้าได้ไหม
ไปขึ้นรถมึงอ่ะ
ป้าเมื่อ
โอ้ยวันวันโอ้ยไป
อยู่ดี
ป้าป้าเมื่อ
โชคดี
แห้ง
โดยโดย
สุขสุขคน สบายดีป้าลุง
อืมโชค
เมื่ออะไรบ้านี่
ป้าก็สิเมื่อเลยเด้อบัดนี้
ดี เมื่อพ้นสิห้ำ พูน ห้องขึ้น
บ้านเพิ่นฝนตกแห้งนะ
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายด
ฮะ ตอนีนี้
หน้าเพิ่น
อ่า
ชาวโบราณลง
ดูใจ
เจ้านี่แหละ
ดูใจ
หน้าเพิ่น